มีปฏิบัติการที่เจ้าหน้าที่บุกไปจับผู้ต้องหาสาวรายหนึ่งอายุ 50 ปี เป็นผู้ต้องหาบัญชีม้า
อืม
โกงเงินประชาชนมูลค่าความเสียหายถึง 50 ล้านบาท มีหมายจับติดตัว 5 หมาย แต่ว่าหลบหนีมากบดานอยู่ที่อำเภอรัตภูมิค่ะ ตำรวจกองกำกับการสายตรวจกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษส่วนที่กำลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำหมายจับของศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีและหมายจับของศาลจังหวัดภูเก็ตเข้าตรวจค้นและจับกุมนางสาวตะวันนาธาราวสันต์หรือนาอายุ 50 ปี หลังจากสืบทราบมาว่า พักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลควนรูอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา เจ้าหน้าที่ก่อนหน้าที่จะเข้าจับกุมนะคะก็ได้เฝ้าสังเกตการอยู่ที่หน้าบ้านจนแน่ชัดว่านางสาวตะวันนาพักอยู่ในบ้านหลังนี้จริง ในที่สุดเจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าจับกุมค่ะตอนที่เข้าไปจับกุมเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกโอ้โหบ้านหลังนี้นะนอกจากจะรั้วรอบขอบชิดคุณผู้ชมคะมีกล้องวงจรปิดคอยเฝ้าดูความผิดปกติบริเวณหน้าบ้านด้วย เมื่อเจ้าหน้าที่แสดงหมายจับให้ดูค่ะผู้ต้องหาก็ต้องยอมจำนนและเปิดประตูให้กับเจ้าหน้าที่โดยดี นางสาวตะวันนาคนนี้แสบมากเป็นบุคคลตามหมายจับของศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงวันที่ 9 มีนาคม 2567 ในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่นและเป็นบุคคลตามหมายจับศาลจังหวัดภูเก็ตลงวันที่ 22 สิงหาคม 2565 ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่นและความผิดเกี่ยวกับข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ เจ้าหน้าที่ได้สืบสวนแกะรอยจนกระทั่งทราบว่าผู้ต้องหารายนี้หลบหนีมากบดานอยู่ที่บ้านหลังนี้ และจากการตรวจสอบประวัติของนางสาวตะวันนานะคะพบว่าเคยมีหมายจับในคดีฉ้อโกงถึง 5 หมายค่ะเป็นหมายจับของตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 2 หมายของสภ.อุดรธานีแล้วก็หมายจับของสภ.เมืองสุราษฎร์ธานี วงเงินความเสียหาย 2,673,000 บาท และก็ยังมีหมายจับของสภ.เมืองภูเก็ตอีกเป็นคดีฉ้อโกงเหมือนกันวงเงินความเสียหาย 3,600,000 บาทถ้าหากเอาทุกๆหมายจับทุกๆคดีที่ติดตัวผู้ต้องหารายนี้มารวมกันนะคะเธอเนี่ย เป็นคนที่เปิดบัญชีม้าทั้งหมด
อืม
แล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายประมาณ 50 ล้านบาท เจ้าหน้าที่จับกุมตัววันนี้นำตัวผู้ต้องหาดำเนินคดีและสอบสวนขยายผลไปถึงผู้ที่เป็นต้นต่อตัวการใหญ่ของการเปิดบัญชีม้าต่อไปเพราะว่าการเปิดบัญชีม้าเป็นต้นตอของการทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมาย
อืม ครับ
และอาจจะทำให้เกิดเหตุอาชญากรรมได้ นางสาวตะวันนาคนนี้นะคะคุณผู้ชมเขาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเจ้าหน้าที่ด้วยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะขยายผลดำเนินการต่อไปค่ะ
อืม ก็เป็น โดนข้อหานะฮะจ้างวานคนอื่นไปเปิดบัญชีม้าแล้วก็ตัวเองก็มีหมายจับคดีฉ้อโกงรวมอยู่ด้วยนะฮะ